เปิด กูบอกว่าให้เปิดไง ขืนเหรอสู้เหรอเปิด
เอ้ย
เฮ้ย
มันอะไรของมึงนี่ฮะ
ด่าแล้วอ๋ออยู่กับอีนี่นี่เอง
แล้วมึง
ไม่น่าล่ะเรียกตั้งนานไม่ยอมเปิดประตู
เอ้ยมึง แล้วมึงจะมามึงจะพาลูกมาทำไม
ฮะ เอาก็ให้มาดูหน้าพ่อมันไงว่าทำเหี้ยอะไรไว้เนี่ยเอาผู้หญิงมานอน
ฮะ แล้วมันใช่ไหมเนี่ยฮะพาเด็กมาทำไม
ไม่ใช่นี่แหละที่มึงทำเนี่ยใช่ไหมสิ่งที่มึงทำอ่ะดีให้ลูกมันเห็นไปเลยว่าพ่อมันเป็นยังไง
อ่า ก็เพราะมึงเป็นแบบนี้กูก็เลยถึงต้องมีแบบนี้ไงฮะ
อ๋อนี่มึง
เออ
โทษกูเหรอ
ถ้ามึงไม่ทำตัวแบบนี้
ทำไมไม่โทษตัวเองวะที่มึงที่เอาคนอื่นมาเนี่ยมันจะทำเมียน้อยเนี่ยอีนี่ก็ไม่รู้จักหรอกเขามีผัวเนี่ย
มึงไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาเลยจะด่าก็ด่ากูเนี่ยแล้วจะพาลูกมาทำไมฮะกลับไปก็ค่อยไปคุยที่บ้าน
หน้าด้าน โอ้ยออกรักแท้ ไม่คุยคุยที่นี่แหละจะได้รู้ด่ามันได้ด่าให้ชาวบ้านได้ยินไปเลย
อะไร เออ
พี่บอก
มึงอยากให้เขารู้เลยฮะครอบครัวมีปัญหาฮะ
อายเขาเหรอที่มึงเอาผัวคนอื่นเนี่ยไม่อายไง
เออ
พี่ศักดิ์บอกให้ลูกพี่เลิก
ฮะ
แล้วจะถ่ายอะไรนักหนาฮะ
ถ่ายเลยลูกถ่ายเลยให้ไม่เห็นหน้าอีเลยอีหน้าด้านจะแย่งผัวชาวบ้านเขาเนี่ย
ไป กลับไปเดี๋ยวก็ไปคุยกัน
ฮะ ไม่คุยคุยที่นี่คุยให้รู้เรื่องไปเลย
คุยรู้เรื่องอะไรฮะ
มันจะเอามันใช่ไหม
จะแหกปากทำไมเดี๋ยวข้างบ้านเขาก็ได้ยินกันหมดเลย
จะเอามันใช่ไหม เออกูจะคุยให้ได้ยินนี่แหละ
ทำไมป้าทำตัวอย่างเงี้ยหนูผิดหวังในตัวป้ามากเลยนะป้าพาใครมาแล้วแม่อะป้า
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมดูมึงจะให้ลูกมาเห็นอะไรแบบนี้ฮะฮะ
ก็ดีแล้วไง ก็ลูกจะได้รู้ไงว่าพ่อมึงเหี้ยขนาดเนี้ย
เฮ้ยมึงไปกลับไปแล้วเดี๋ยวก็คุยกัน
อาย ไม่ครับคุยที่นี่ให้รู้เรื่องเลยจะเอายังไง
นะ จะเอายังไงฮะ
ก็มึงจะเอายังไงล่ะมึงจะเอามันจะเอากู
ก็มึงก็ทำตัวซะแบบนี้ไง
มึงไม่ต้องมาโทษกูเลย
กูก็เลยมีชู้ไงฮะ
ทีเวลาตัวเองเหี้ยนี่ทำไมไม่โทษตัวเองบ้างเรา
เฮียก็คุยกันแต่ผู้ใหญ่มึงจะเอาเด็กมาทำไมกูถามจะเอาเด็กมาทำไม
ก็ให้ลูกมันรับรู้ไปเลยลูกมันจะได้รู้
รับรู้ทำไมฮะมึงไม่คิด
เป็นไงล่ะพ่อของตัวดีของมึงอ่ะดูมันทำสิ
มึงไม่คิดถึงสภาพจิตใจเด็กบ้างไงฮะ
ก็ให้มันรับรู้ไปเลยอีกหน่อยมันก็ต้องรู้แอบทำขนาดนี้สุดท้ายก็ต้องรู้อยู่ดีแหละ
แล้วเสียงดังทำไมเดี๋ยวข้างบ้านเขาก็รู้หมดอ่ะฮะ
ก็ให้มันรู้ไปเลยที่เวลาแอบเอากันทำไมไม่อายล่ะ
ถ้าไม่มามันก็จบเรื่องแล้วบ้างมึงจะมาทำไม
อายไม่มาแล้วกูจะรู้ได้ไงมึงทำอะไรไว้เนี่ยมาแอบเอากันอ่ะ อีนั่นก็ไม่พูดอะไรเลยสักคำไม่แก้ตัวอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับเขาเหรอ
ฮะ
ก็หนูไม่เคยไปก้าวก่ายอะไรพี่
มีอะไรก็คุยกับกูนี่แหละ
ไม่ก้าวก่ายอะไรแล้วถ้าเกิดเนี่ยเป็นผัวมึงแล้วโดนแย่งไปมึงจะรู้สึกยังไง
เลยอ่ะ หนูก็อยู่ในที่ของหนูอะหนู
โอ้ยพูดง่ายๆอี
ไปเดี๋ยวกลับไปพาลูกกลับไปพาลูกกลับ
ไม่กลับคุยให้รู้เรื่องเอายังไงจะเอายังไงถ้ามึงจะเอามันก็อยู่กับมันไม่ต้องกลับบ้าน
แล้วมึงจะเอายังไงฮะ
ก็ไม่เอายังไง จะเอายังไงมึงอะเอายังไง
สรุปก็เดี๋ยวก็ไปคุยที่บ้านไปกลับ
ไม่คุยคุยที่นี่คุยให้รู้เรื่องคุยวันนี้คุยให้มันจบตรงนี้เลย
ลงไปคุยข้างล่าง ลงไปคุยข้างล่างมึงพาลูกกลับเลยไปข้างล่าง
ไม่คุยคุยตรงนี้จะคุยตรงนี้
จะให้เด็กมายืนทำไมตรงนี้ฮะให้มันจะไม่เห็นภาพอะไรแบบนี้ฮะมึงถามดิฮะ
ก็ทำไมอ่ะ โอ๊ยนี่มันก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง
มึงคิดบ้างดิ
มึงอะคิดมั้ง
พาลูกมาคิดบ้าง
มึงอะไรคิดที่ทำอย่างเงี้ยมึงคิดหรือยัง
มึงได้ไปเหี้ยฮะไป
ไม่ไป
กูให้ไป
ก็บอกไม่ไปไง
ลงไปเลยไปมึงพาลูกกลับลงไปเลย
ไม่ลง
พาลูกกลับลงไป
ไม่ลงคุยตรงนี้
มึงดูมึงทำตัวดิมึงทำตัวแบบนี้
มึงสรุปมาเลยมึงจะเอายังไง
มึงทำตัวแบบนี้กูเลยต้องไปหาเมียน้อย
งั้นมึงก็อยู่กับมันไปเลยลูกคนเดียวกูเลี้ยงได้แต่มึงต้องส่งเสีย
จบเนี่ยไป
อ๋อ ไปลูกไม่ต้องมีมันแล้วพ่ออย่างเงี้ย